Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นจากเรื่อง Transformers นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีหลายชิ้นอยู่นะครับ บางตัวผมอาจจะไม่รู้ชื่อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดู Transformers นะครับ บางตัวก็อาจจะมาจากไอคอมิกการ์ตูนนะครับ ไม่ได้มาจากหนังนะครับ แล้วก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่า bumblebee นะครับ นี่น่าจะเป็นพระเอกนะครับ พระเอกกว่า Optimus นะครับ เป็นตัวที่โผล่มาตัวแรกในหนังนะครับ ตัวนี้ขนาดสิบนิ้วนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ สามารถขยับขาได้นะครับ แขนก็ขยับได้ครับ หัวหมุนได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพดีนะครับผม ต้องเอาออกให้ดูไกลๆนะครับ เพราะว่ามันสูง ตัวนี้ก็เป็นงาน Hasbro นะครับ มันจะมีปั๊มนะครับ มีปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Optimus Prime นะครับ ก็น่าจะเป็นไปตัวหัวหน้านะครับ หัวหน้าแก๊ง Autobot นะครับ หรือว่าจะเป็นพระเอกด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็แปลงร่างเป็นรถบรรทุกเป็นรถหัวลากนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับผม สภาพถือว่าสภาพดีนะครับ ตัวนี้มีลูกเล่นนะครับ กดปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับผม เราลองมากดปุ่มกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเอามีดออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ แล้วก็พับไปก่อนนะครับ ดันตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นนะครับ กดปุ่มด้านหลังครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Optimus Prime อีกแล้วนะครับ เป็นงาน McDonald นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ลูกเล่นก็ไม่มีนะครับ สามารถขยับแขนได้ครับ แล้วก็หมุนตัวได้นะครับผม สภาพตัวนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ หัวก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับ เนี่ยโฟกัสแล้วครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าสภาพดีนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นวิทยุ Bumblebee นะครับท่านผู้ชม Bumblebee นี่ก็แปลงร่างเป็นรถเชฟโรเลตคาเมโลนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ไม่ได้ลองระบบนะครับ เพราะว่ามีอันเดียวเปิดปิดตรงนี้นะครับ ผมก็เอามาตั้งโชว์นะครับ ไม่ได้เอามาเล่นนะครับ เป็นงาน Hasbro นะครับ ผมแกะดูรางฐานแล้วรางฐานยังสวยนะครับ มีโอกาสติดนะครับ ตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะครับ ถ้ามีคู่มัน หรือจะเล่นก็ได้นะครับผมชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าในหนังมีหรือเปล่านะครับผม หรือว่าเป็นตัวในคอมิกนะครับ อันนี้มันมีระบบนะครับ แต่ว่าระบบมันไม่ติดนะครับ แล้วก็ตำหนิอีกอย่างนะครับ ล้อมันหายนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน Hasbro อีกแล้วนะครับ มันก็สามารถแปลงร่างเป็นรถได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแปลงร่างเป็นรถกันเลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มพับขาก่อนนะครับ ประกบเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดันในนี้ไปด้านหน้านะครับ ก็พับแขนครับ ก็ดันแบบนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะได้รถประมาณนี้นะครับ ทรงมันก็คล้ายๆกับ Lamborghini นะครับ อันนี้ถ้ามีล้อนี้สวยเลยนะครับผม ให้ดูตอนเป็นรถแบบนี้ครับ นะครับ เสียดายที่ล้อมันหายนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาหกสิบบาทนะครับ ถ้ามีล้อก็คนขายน่าจะขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์งานแมคโดนัลล์นะครับ ก็ไม่ทราบชื่อนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ ตัวนี้น่าจะมาจากคอมิกนะครับผม ตอนนี้ก็สภาพปานกลางครับ ลูกเล่นไม่มีนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ แขนก็ขยับได้ครับผม หัวนี่ก็หมุนได้นะครับ นี่ครับ หมุนสุดๆได้แค่นี้นะครับ ไอไอตัวนี้นี่ที่ตลาดมือสองก็มีเยอะมากนะครับ เจอเกือบ เจอเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ตอนผมไป ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ บางร้านก็จะขาย สามสิบ ไม่ก็ ห้าสิบ นะครับ ถ้าสภาพดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทราบชื่อนะครับ เป็นงาน แมคโดนัลล์ นะครับผม มันน่าจะเป็นเครื่องบินนะครับ ไม่ก็เป็นยานอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะมาจากคอมิกนะครับ ลูกเล่นมันเราก็ดันปุ่มสีแดงนี้ลงนะครับ แล้วก็ใบพัดก็จะหมุนนะครับ แต่นี่มันระบบมันไม่ค่อยดีครับ มันติดติดนะครับ ติดติดขัดขัดนะครับ มันไม่ค่อยจะได้นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันต้องพิวนะครับ ถ้าของที่มันดีนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ ตัวสีเขียวอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นงานเป็นงาน Hasbro นะครับท่านผู้ชม มาจากคอมิกนะครับ ตัวนี้เพื่อนผมบอกมา สภาพตัวนี้ก็ปานกลางนะครับ ถือว่าสวยระดับหนึ่งนะครับ เป็นยางนะครับผม ยางทั้งตัวเลยครับตัวนี้ ดูจากร่างมันแล้วรถไอตัวนี้น่าจะเป็นรถแบบรถขุดแล้วก็รถเจาะนะครับ อันนี้เป็นที่ขุดนะครับ รถแบ็คโฮ แล้วก็อันนี้เป็นรถขุดเจาะนะครับ แขนก็ขยับได้นะครับ มือหมุนได้ครับตรงนี้ ไอหัวสว่านนี่ก็หมุนได้นะครับ หัวหมุนได้ครับ ขาก็ปรับตามระดับเราได้นะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา สิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน แมคโดนัลล์ นะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ในหนังมีไหมนะครับ น่าจะเป็นตัวคอมิกนะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแขนก็สามารถขยับได้นะครับหัวก็หมุนได้ครับผม อันนี้มันจะมีลูกเล่นก็คือเป็นภาพสามมิตินะครับ แต่ในกล้องมันดูไม่เห็นนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา สิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นตัวร้ายนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ที่มันสามารถแปลงร่างเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ เป็นเครื่องบินรบ อันนี้เป็นงานจีนนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถยืนเองได้นะครับ แขนก็หายข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนแปลงร่างเป็นยานของไม่ครบครับ แต่ที่ผมซื้อมาก็เห็นว่ามันก็สวยดีนะครับ กับราคาห้าสิบบาทนะครับ ที่จริงมันแปดสิบนะครับ ขอลดเข้ามา ถือว่าเวลาตั้งโชว์ก็ต้องมาพิงนะครับ หาอะไรมามาค้ำนะครับ แปลงร่างเป็นเครื่องบินก็ได้ประมาณนี้เองนะครับ ไม่รู้ว่าแปลงถูกไหมนะครับ เพราะว่าได้แค่นี้แหละ ด้านหลังนี้ก็ไม่รู้ว่าเก็บยังไงนะครับ นะครับ แต่มันก็ยังพอเห็นเป็นรูปร่างเครื่องบินอยู่นะครับผม ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่นจากเรื่อง Transformers ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับ บางชิ้นผมก็อาจจะไม่ทราบชื่อนะครับ บางชิ้นก็มาจากคอมิกนะครับ ในหนังก็อาจจะไม่มีนะครับ บางตัวผมก็รู้ชื่อบ้าง ไม่รู้ชื่อบ้าง แล้วก็ของก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเป็นของมือสองนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ